เมื่อวานนี้ช่องแปดเราตาม คือมุมหนึ่งเนี่ยจะบอกว่ายังไงล่ะ ตัวของเมียหลวงเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะชื่อว่าคุณสุภาพรเธอไปร้องเรียนกับทางด้านของดรชัยเมธใช่ไหม
ค่ะ สุ ค่ะ
หรือทางด้านดรแก้วเป็นประธานกตตรของจังหวัดนนทบุรี
อืม
เนื่องจากสามีของเธอไปติดดาว TikTok และดาว TikTok คนนี้เป็นคนลาวซึ่งดังมากเมื่อวานนี้เราไปเจอกับเมียหลวง
อืม
ก็ถามเมียหลวงบอกว่ายังไง มีคนดูหลังจากออกอากาศไปบอกโอ้ยเลิกเธอ
อืม
ถ้าผัวเขาเนี่ยมันหมดใจแล้วเขาไปติดดาว TikTok เธอควรจะเลิกได้แล้ว เพราะเมื่อวานนี้หลังจากออกอากาศไปคุณผู้ชมฮะเธอจะไม่เลิกนะฮะแล้วเธอก็จะไม่หย่าด้วยเธอยืนยันว่าเธอจะขอให้สามีกลับมามีหลายคนดูข่าวนี้แล้วก็ไปแสดงความเห็นบอกเขาจะกลับมาเหรอก็ในเมื่อดาว TikTok อะทั้งสวย
ค่ะ อืม
แล้วก็ดูเหมือนกับว่าดาว TikTok ไปซื้อบ้านอยู่กับคุณศิระนามสมมุติเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ตัดภาพมาวันนี้เปิดภาพเต็มปัจจุบันขึ้นมาเลยครับเมื่อตอน สิบโมงครึ่งคุณจิ๋วเมียหลวงนำเอกสารเห็นบอกว่าเดินทางไปแจ้งความกับตำรวจสภ.ปากเกร็ดเนี่ยนะครับเรื่องของการจดทะเบียนสมรสไปพบกับตำรวจแล้วก็เบื้องต้นจะขอให้เอาผิดใช่ไหมกับดาว TikTok แต่เธอย้ำคำเดิมว่าเธอจะไม่เลิกนะฮะก็ถามบอกเอาแล้วยังไม่เลิกอีกเหรอเพราะเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยเอาจริงๆคุณผู้ชมฮะเหตุการณ์เนี่ยเธอเคยบอกกับเราด้วยว่าเธอเคยโดนเหมือนกับสามีทำร้ายทั้งการทำร้ายจิตใจเอาโทรศัพท์สามีมาดูก็โดนเหมือนกับปามือถือทิ้งมีทั้งมีทั้งโดนถีบตกบันไดด้วยนะครับวันนี้มาแจ้งความจะเอาผิดดาว TikTok แล้วเธอก็ยังบอกกับเราอีกว่ายังไงก็จะไม่เลิกกับสามีเนื่องจากลูกชายกำลังเรียนหนังสือเพราะถ้าเลิกรายได้คงไม่เพียงพอเห็นบอกว่าตอนนี้เหมือนกับสามีทิ้งครอบครัวไปอยู่กับดาว TikTok จึงอยากให้เขานึกถึงอดีตกลับมาหาเมียหลวงบ้างเราเคยอยู่กินกันสิบปียังไงก็ไม่เลิกเด็ดขาดโอ้จริงฟ้องหย่าก็ได้เงินนะในเมื่อเขาไม่มีใจแล้วแต่ยังว่าแหละเมียหลวงกอดทะเบียนสมรส
ค่ะ
แต่ไม่ได้สามีกลับมาเพราะสามีไปกอดกับดาว TikTok
พี่น้องรวยมากน้องน้องรวยกว่าสามีพี่น้องรวยกว่าตัวพี่ค่ะออกมารับผิดชอบนะคะพี่ไม่รับคำขอโทษค่ะพี่รับเป็นแบงค์เทาค่ะ
แล้วตอนนี้ได้ข่าวมาว่าเขาสามคนจะไปอยู่ด้วยกันที่ลาวจริงไหมฮะอันนี้จริงไหม
ไม่ทราบค่ะ
ครับ
แล้วก็ได้รับความช่วยเหลือหลายๆทางนะคะค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้มาห้าตลอดระยะเวลาห้าปีเหมือนไม่ได้ทำไม่วิ่งไปทางไหนก็ไม่ได้ไม่ได้รับความช่วยเหลือที่ดีอะค่ะออกมารับผิดชอบด้วยค่ะในสิ่งที่ทำค่ะ
และณวันนี้ยังยืนยันว่าถ้าสามีกลับมา
ยังรักสามีอยู่ค่ะไม่หย่านะคะค่ะจะกอดทะเบียนสมรสไว้นี้ค่ะต้องรวยมาก
นี่พีคไหมไม่หย่านะคะ
ยังรักอยู่
จะกอดทะเบียนสมรสเอาไว้แบบนี้นี่ครับอ่ะก็ว่ากันไปทั้งหมดนี้แต่จะฟ้องผู้หญิงคนนี้นะครับคุณผู้ชมฮะ
อืม อืม ค่ะ